สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบอนครับผม แรกนี่พ่อใหญ่ไส้กับสีผ้ามา ปักเบ็ดครับผมปักเบ็ดคือเก่าหาทิพหลังครับผม ใส่เบ็ดหาทิพหลัง เนี่ยที่ใส่มือนี่กะ แปลกแหวกแนวแน่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นเงี้ยเนื้อไก่ เยื่อเนื้อไก่ครับผมเนื้อไก่ผสมเลือดหมู ซอยเป็นชิ้นบางๆซ้ำพอดีเสียบเบ็ดแล้วครับผม แล้วก็พอยิงไส้มักไว้แต่เช้าครับผมตอนนี้มาแต่ขายลูกชิ้นมาคำครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ลาบเลือดให้ลาบเลือดให้ปลากินเฮ็ดแปลกแหวกแนวครับผม <laughs> เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขา มาลุ้นครับผม พร้อมแล้วก็ใส่เลยพี่น้อง ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ พอได้ยาได้กินบ่ เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขา นี่ครับพอนี้ไส้เสียบ ตัดเป็นตอนเป็นตอนพอดีพอดีกับเสียบเบ็ดแหละครับผม สาเหตุที่พ่อใหญ่ไส้ใส่เนื้อไก่ก็เพราะว่า หอยเชอรี่มันหลายพี่น้อง หอยเชอรี่มันมาหลอนเงียมากินเงีย บานนี้ก็เลยใส่เนื้อไก่ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยมันมาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ให้ลูกให้หลานได้ปลาหลายๆได้ปลาตัวใหญ่ๆ ก็ได้กินได้ท่านได้ยาได้กินน้ำกันครับผม อันลูกหลานบ่ได้ปลา เจ้าที่สิได้กินเขากับแจวได้สิบอก <laughs> หมานครับหมาน เนี่ยไก่มันเหนียว คิดว่าหอยเชอรี่คือสิกินบ่เบิดไง เดี๋ยวปลาใหญ่ก็มาเจอเพิ่นว่า <laughs> แม่นควมบ่ ล่อมันน้ำครับผมล่อมันน้ำ นี่เอาเลือดลง เอาเลือดลงไป แตงกิน แตงกินล่อนี่มันล่อปลาหมอกับบ่จักล่อปลาเข็ง <laughs> มามาพี่น้อง สองหลังไปกี่หลังนี่ ห้าคำเฝ้ากับลูกปุ๊บปั๊บ ตำหน้าตำหลัง ไม้ใส่เบ็ดก็เป็นไม้หน้าพญไส้แหละครับผมเรื่องบอกพี่บอกน้อง ไม้หน้าพญไส้ใส่ใกล้ๆเฮือนแหละครับเฮือนก็อยู่ข้างหลังนี่ครับ หากินใกล้หม้อแกง ให้มันให้มัน มันมาเด้อ ไม้หน้าพญาไส้นี่ก็ใส่ดูครับ ใส่ดูอยู่ก็เว้นระยะไปช่วงวันหนึ่งประมาณที่หามือครับผม บ่ได้ใส่เบ็ดสี่สี่มือหามือละพี่น้อง ฝนตก อีกอย่างหนึ่งถ้าใส่ดูไรมันก็เรื่อง ปลาจำหนาได้ <laughs> ปลามันจำหนาพญาไส้ได้มาแล้วอีกหมอนี่มันมา มาอีกแล้ว ก็เลยต้องเว้นไปซะก่อน เดี๋ยวปลาที่จำนาได้ สิไปตัดผมส่งไหม ไปตัดตัดผมส่งไหมปลาจังสิจำนาบ่ได้ ใส่ดูเลยปลาจำนาเจ้าของได้ เนื้อไก่มันเหนียว ตักยากบ่คือเงี้ยใส่เดือน ใส่อยู่เลาะๆข้างบักแตงแม่แป้งนี่แหละครับ อ่า มัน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  กะสิใส่ให้พี่ให้น้องเบิ้งซ้ำนี่ก่อนครับผมคำแล้วยุ่งกะไร มือกว้างเฮากะถือกยุ่งกัดตบอยู่แปะแปะอยู่ กูดัก เดี๋ยวมือแรงจะมาลุ้นกันครับพี่น้องว่าเงี้ยเงี้ยเนื้อไก่สิทำงานบ่สิมีโตมีแต้มบ่ครับพ่อเด็กปนในแก้วพ่อไปสังฆทานเพลมืออื่นบ่ครับผมพอกันมือแรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ไส้สิพาพี่พาน้องมา เลาะยามเบ็ดครับผม เบ็ดใส่ไว้มื้อวานยามมื้อแรงเฮียน เฮียก็เป็นเงี้ยเนื้อไก่ มักเลือดหมูครับผม คือขึ้นมายามใส่แล้วก็มายามบ่ติดจักตัว ก็เลย บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง มาลุ้นยามพี่น้องผมยามมื้อเช้ามันสิติดหรือบ่ติด ยามมา ประมาณสิบหลังละบ่ถือบ่ติดครับผม นี่หลังนี้ดึงนอกๆอยู่พี่น้องนั่น นี่ ดึงนอกๆอยู่ปลายัง นอกๆนี่แปลว่าค่อยๆ <laughs> แปลว่าปลาหน่อยโอ้ย ดึงไปหลอด ปลาหน่อยเมื่อเหรียญเงี้ย นี่แหละครับผมสภาพไม้ก็เป็นหน้าพ่อยีไส้แหละครับ นี่ครับ หน้าพ่อยีไส้น้ำไหลไหล โดนจากจาก เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องจะมีบ่ หรือจะกินแห้ว เงียสูตรไหมพะนะ ลองเงียสูตรไหม ได้ผลหรือบ่ได้ผลบ่ได้ผลก็ เปลี่ยนเงีย บ่เอา ใส่เงียใส่เดือนคือเก่า หรือบ่ก็หาเงียแนวใหม่ครับผม เงียบ เงียบเชียบ ทางนี้ก็มีซีรี ทางนี้ก็เงียบ อย่ามาบักหลายหลังบ่ได้พ่อโตพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิกินแหวซะละมั้งบ่มีแนวใส่หมอมันก็เงียบ มีแต่หลังเงียบๆครับพี่น้องผม เอา เงียบบ่เงียบมือนี่ก็พญายไส้ก็สิ ลงคลิปละ จังไดก็ต้องลง เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปหลายมือละ เนาะครับบ่ได้ก็มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง <laughs> ฮ่าเอาบรรยากาศ ช่วงให้ทงหน้าบ้านเฮา หน้าพญายไส้งามๆช่วงยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม <laughs> จังสี่ล่ะหาอยากหากิน หากินแบบธรรมชาติ ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา เอาจังไดมันบ่มีโตเนาะครับเบิ่งหลังนี่พี่น้อง อู้หลังนี่เดี๋ยวรุ่นอยู่ อู้อู้อู้ อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่พี่น้องนี่ป้าเขา ขอเขามุนนี่เด้ อยู่บ่อยู่เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น อยู่บ่ อยู่บ่อุ้ยอยู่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 พี่น้องอยู่อยู่ มีโตมีโตปะคอปะคอ เดี๋ยวเดี๋ยว อู้ มันมากินเนื้อไก่ พันขอเขา ปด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  อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ คุณ อย่าหลุดอย่าหลุด ค่อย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  ไปเดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นมาเออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วพี่น้องผม หนึ่งแต้มใหญ่ๆ โอ้ตัวเดียวกับพ่อกินบาน โอ้มันมากินปลาคอหน่อยปลาคอหน่อยมาถือเบ็ด นี่ มันมากินปลาคอหน่อย เหลือแต่หัว <laughs> เหลือแต่หัวสุดท้ายก็เสร็จโจรเสร็จโจร <laughs> ฮ่า เสร็จโจรจนได้เข้าปาก นี่ครับ พ่อต้มพ่อต้ม มัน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  ได้ตัวหนึงก็ถือว่ามัน อู้ ปลาคอหน่อยมากินเงียใส่ไก่เอ้ยกินกินเงียเนื้อไก่ บ้านเพิ่นก็มากินปลาคอหน่อยข้าเบ็ดครับผมเสร็จจนได้ ปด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  โอเค ได้หนึ่งแต้มทั้งคืน ถือว่าคุ้มอยู่พี่น้อง คุ้มแบบน้อยๆ <laughs> ดีกว่ากินแห้ว ไปรุ่นหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเงียบ เป็นอันว่าได้ตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ ครับผมเป็นอันว่าใส่เบ็ด เบิดขึ้น ได้ปลาตัวเดียว ได้ปลาหน่อยตัวเดียวครับพี่น้องผม อุ้ยถุงขาดเกือบออก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำแน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะสิ ลาพี่ลาน้องสำนีครับผมพอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ